การขับร้องประสานเสียงคืออะไร ถ้านักเรียนยังไม่รู้ เราไปฟังกันเลยค่ะ การขับร้องประสานเสียงก็คือการร้องเพลงที่มีแนวทำนองมากกว่า 1 แนวนะคะ แบ่งผู้ร้องออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ โดยที่ผู้ร้องเนี่ยจะต้องร้องไปพร้อมๆกัน ซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นจะมีแนวทำนองเป็นของตัวเองค่ะ และบทเพลงที่นำมาใช้ในการขับร้องประสานเสียง จะเป็นบทเพลงแนวใดก็ได้นะคะ มีตั้งแต่การประสานเสียงระดับง่ายนะคะ จนไปถึงการประสานเสียงระดับยากเลยค่ะ แต่สำหรับเนื้อหาที่นักเรียนจะต้องเรียนกันนะคะ จะมีแบบ loud กับแบบ canon ค่ะ แบบ round ก็คือการร้องประสานเสียงแบบร้องวนค่ะ โดยร้องทำนองเดียวกันร้องไล่ตามกันไป เมื่อร้องจบก็จะวนกลับมาใหม่ เราจะวนไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ เป็นการร้องประสานเสียงแบบ round เอาแล้ว <laughs> ยังไงนะ ต่อไปจะเป็นการขับร้องประสานเสียงแบบ canon นะคะ แบบ canon นี้นะคะ เราจะเริ่มต้นร้องพร้อมๆกันค่ะ แต่เริ่มต้นร้องด้วยคนละเนื้อร้องและคนละทำนองค่ะ ทุกคน เดี๋ยวคุณนิกจะลองให้ทุกๆคนได้ฟังตัวอย่างกันนะคะ ว่าการขับร้องแบบ round หรือแบบ canon เป็นอย่างไรนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ Damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother John, morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding ding dong, ding ding dong. Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother John, morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding ding dong, ding ding dong, ding ding dong. ประมาณนี้ค่ะ